แช่คราวอีกหนึ่งเป็นยิ่งอดพระบึกจอดจัวจาดที่อาดาน นางตามินติ้นเตือนมันจัดพลาน น้ำใจอาเนียอดอยู่โดดเดียว การธรรมาของพระเจ้ากูไม่รู้จัก ทำที่พักอาศัยอยู่ไปเกี้ยว มูตะลุตุดันคริวเกลียว อยู่เปล่าเปลี่ยวคลุมจิตด้วยฤทธิ์กาม ยังเท่งตึงปลึงปลังกำลังกลา แรงราคาคลิงคลาดจะยาบยาม ร่างกายคำยำดำมัดกากีอาราม แต่อยู่ตามดงจัดจับจัดป่า กำลังมือถือตะบองบองไว้นัก โลนไล่ดักสัตว์กินไปนาน เปียบเปียบพางพางมาจากในป่าไม้ จับสัตว์ได้ขวัดกับตอบอดูคอหัก ฉีกข้าแข่งจนเป็นมานีมสำราญนัก ที่เลือมันหลักซ้อนไว้ที่ใต้ชด เมื่อคราวอดคอยมากินเจียที่ดินดงใหญ่ พอลมมาปากลิ้นน้ำหวด มาวับวับมันมาจับที่หัวใจ ขึ้นเนื้อลมดมดอมยิงอ้อมจัด ลดลายลัด ลายตามความสงสัย หยุดและยืนขึ้นรินตัดสินใจ เดินไปพบคนเดียวทาง มาปราสานผ่านบอก มาประสานบานบประสบผัก ขวาใจมีรู้จักว่ามันเป็นสัตว์ไร นี่มันตัวอะไรล่ะพี่เนย บ่มราว่านาโจงนี่ครับ ในบัดบืนลาวในโจง ไงว่าจางเลยจริง อ๋อโจงมันเนี่ยว่าจางเฮ้ แต่กูว่าร่าหน้าว่าเข้าตัวดูนี่ เข้าตัวดู กูไม่ใช่เขาตัวดู ไอ้หัวเอ้ย หัวหัวกูงัว ไอ้หมาหลัง ว่ากูหมาหลัง โอ้ แล้วท่านเป็นใครล่ะครับ กูนี่คือแม่นางยักษ์
สวยนะในแต่ละจุดนี้
มาเจอยักษ์กันเลยพี่นุ้ย
มอนิเตอร์นี่
หันมาทางนี้
ประมาณกี่บาท
ครับ
ประมาณกันเนี่ย
แม่นางยักษ์จะทำอะไรผม ถ้าไม่อยากตาย อย่าเรียกว่าแม่นางยักษ์ แล้วเรียกว่าอย่างไรล่ะครับ
อันนี้มันค่ายโดเจ็ดพัน
เรียกว่าน้องกินิง
ด้วย
โอ้นุ้ย นางยักษ์อย่ามั่นใจผมเรียกมันว่าน้องกินิงขยียกเรียกนี่ครับ
จะบอตู้ตี
ผมเลยตาตั้งนี่มาปาก มาปอบเข้านี้กันแล้วไปยักษ์จังเลยเดี๋ยวใจอย่าเลือด ตัวมันเติบเนี่ยเลือด เติบเต่าเต้น เติบเต่าเต้นเฮ้ย เลือด ปันนี้ต้นแกนเหยียกน้องอันนี้ ชักปัก ปันนี้ ไอ้ปนี้แล้วก็ค่อยค่อย ค่อยยังไงไปไหน ค่อยดีเลย สวัสดีครับน้องกินิง <laughs> อย่างนั้นที่พี่ พี่ชื่ออะไรและมาจากไหนและจะไปไหน เราคือคว้าใจกันชิดแอ่งนครเวียงทอง โอรสเด็ดพ่อ รามดินเด็ดแม่กลินทุกคน โอ้โชคดีเหลือเกินพี่กันชิด น้องอายุแปดสิบปีแล้วยังสาวยังโสดยังสดและบริสุทธิ์ ยังสาวพรหมจารีว่าสาวพรหมจารี แปดสิบปียังโสดยังสดไม่ก็แบบเหมือนปลาทูที่ขึ้นจากเล่ ไอ้หน้าวัวมึงพูดเสือก
ไอ้เกลือ โอ้มันเซ่
เราจะเรือนหอเราไม่ต้องสร้าง เตียงนอนเราไม่ต้องสร้าง แล้วไม่ต้องสร้างแล้วนอนในนอนในถ้ำ มหัศจรรย์ของข้า ไอ้หนูน้อยเอาว่ารู้จักกูแล้ว เรารู้จักแกด้วยยานทิพย์คือไอ้หนูน้อยไก่เท่งอ๋อนอน รู้จักแล้ว ทำยังไงล่ะพี่นุ้ยจนยับมาตรงนี้ผมขับเอง อ๋อบัดนี้นี่ครับน้องนางยักษ์ เอายังไงล่ะพี่นุ้ยอันนี้เห็นมาละเทง พอเราเล่นดีมันเล่นดีดีกว่าเราถ้าที่เราดีกับมันดีตอบถ้าเรายับก็มันยับตอบมึงอย่าเล่นยับยับด่าเทง อ่าสวัสดีน้องนางยักษ์สวัสดีนะพี่หนูนุ้ยอ่า น้องนางยักษ์นี่อยู่ช่วยว่าเพื่อนเลยในประเทศนี้นั้น น้องสวยเออสวยแหละสวยจริงสวยเหมือนพี่ อะไรนะสวยมันผีว่าสวยว่าเผื่อนแล้วสวยเหมือนพี่เออ พอยิ้มเก้ามันก็มามีกับดาด อ๋อช่วยกว่าเพื่อนช่วยช่วยช่วยว่าเพื่อนไอ้นู่นนี่ก็มั่วกันแล้วแหละตายมั่งกลางมั่งอย่าเล่นกลางอยากไม่รู้ควัง ปันนี้เลยครับคือว่า น้องกันจิตนี้ เดินทางมาเหนื่อยถึงถ้าต้นป้าไปนอนโคตรไปปลดรักกันในตั้มมันจะมิ่นมันจะทราบ โอ้อย่างนั้นเลยเลยจ่ายครับจ่ายจ่ายให้แกพยายามนำถ้าสร้างร่างกายสะอาดตบแป้งให้เล่นและบากอดอ้อมจูบอ่ากันให้สบายใจได้ล่ะพี่นุ้ยความคิดของพี่นุ้ย โอเค ได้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 เอาเลยน้องกระชิดไปเลยไปได้ไปไป ทำยังไงพี่นุ้ยนี่ครับนี่ ที่นี่หมายความว่า ในเมื่อน้องกระจิตไปเสือไปอาบน้ำแล้วก็ผมต้องไปหาสบู่ไปหาแควซ่าไปหาน้ำหอม อย่างนั้นเนี่ยพี่นุ้ยใช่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  เนี่ยแหละครับพี่นุ้ยจะพาน้องกระจิตรับไม้แม่นางยักษ์อ่าน้องนางยักษ์นอนกอดให้สบายใจขอบใจมากพี่นุ้ยสบายรู้จักป่าตัวรอดเป็นยอดดี <laughs> และทีนี้ฮะ ฮะ ทีนี้ ว่าอะไรพี่เท่งอ่าเออแล้วก็บอกแค่ได้ก็จัดช่วยว่าเพื่อนยิ่งตนนี่อยู่ก้าวอยู่อามนุเคยมากลางลัง แล้วกูอยู่ทำไรแล้วกูกันนี่เลย ไอ้เท่ง ไอ้หนูนี่ ไอ้พวกนี้ทั้งสามคนมันหลอกลวงกู มันบอกว่ามันรักกู แต่มันหนีกูแล้ว กูจะแหวก พื้นดินแล้วเอาม้วนพื้นดินแล้วเอามันมา เป็นผัวได้ มึงคอยดูนายเลย พูดมาจากจ่าเสียเวลาแวกป่าลุยไหลใจเปล่า <laughs> ไอ้เด็กเอ้ย ไอ้หนูด้วย แกจะหนีข้าไปไหน ม้วนไปดินแล้วจับมึงมาเดี๋ยวนี้ หยุดก่อน ไอ้เด็กมึงตาย โอ้ย แหวกมูกกูแย่งแย่งมูกก็นี่หยัดแหม่เมื่อตายเออ เออ เออ ในที่สุดอ้ำกรอบ ก็มาจบชีวิต ในที่สุดอามกลับมาจบชีวิต นางมารมาปลิดสังขาร ดูเลยเลยมาเลยมาเลยตายแล้ว ตายแล้วเจ๊เออตายแล้วมาเลยมาเลยไอ้ยาลักพา ไอ้ตำเรือเจ๊งดีนี่เฮ้ เฮ้ ไปเอาทหารมาจากกองพันเรามากุดลุ่มคว้างเลย เฮ้ มันนี่ลบมาแล้วลบมาแล้ว ตำเรือละเจ๊งดีนี่คว้างเลยคว้างคว้าง เอา เอาสองคนเอามาห้ามไปคว้างเอาคว้าง คว้างผ่าไปคว้างตาดูโอ้ ยกหนึ่งสองสามเอ้ย ปนกรับคว้างรับคุณมานวาย ปนกรับคว้างรับคุณมันไว้ที่ใจต่างกลางดงนา เมื่อกานานันกันจิตนำโยธามุงบาลาเวียงตอง ตามสีทองกา อ่าครับ สำหรับการแสดงคืนนี้ ครับ กระผมก็กราบขอบพระคุณท่านผู้ว่าท่านรองผู้ว่าท่านปลัด และหัวหน้าวัฒนธรรมพนักงานวัฒนธรรมทุกท่านเจ้าหน้าที่ให้ความปลอดภัยต่างหน้าต่างหลังครับ และสำหรับแควนแควนนั่งตะลุงเดี๋ยวมาชม เพื่อนเพื่อนโลกโลกนั่ง ก็โยกดีมีเยอะเสียงดงดังกันทุกคนครับ อ่าเดี๋ยวรอบบานมั่งแล้วยังไม่รอบยังก็โยกดีนี่เราศิลปินพื้นบ้านนั่งตะลุงมันไม่หมดครับเลยจากวัดอตุลมันเพิ่มขึ้นมาทุกคน เอาผมถือก็ก็ก็ ถือโอกาสกราบลาพ่อแม่พี่น้องทางผู้จัดการกาจารย์สำหรับคืนนี้สวัสดีครับผมสวัสดีครับ